ครับผมสวัสดีนะครับสำหรับวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า นะครับผม สิงหาคม สองห้าหกสี่ ครับ วันนี้เราได้รถไถหกหกหนึ่งศูนย์เข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเต็มเลยนะครับ เป็นรุ่นปั๊ม เอช ไอ ดี โตหัวฉีดเตี้ย นะครับผม เต็มสูตรเต็มคันเลยฮะ คันนี้ได้มาจาก ทางภาคเหนือนะครับ นะฮะเป็นรถที่สภาพ ดีอีกหนึ่งคันนะครับ ที่พร้อมใช้งาน นะครับแล้วก็เลยนำเสนอฮะเผื่อท่านใดสนใจนะฮะ รถรุ่นนี้อยู่ก็ลองพิจารณาคันนี้ดูนะครับผมตัวนี้สำหรับตัวนี้นี่เป็น คันหน้าคาโร่นะฮะเกียร์กลาง ครับ เกียร์กลางแปดคูณสองนะฮะใบดันแปดฟุตครับใบดันใหญ่นะฮะใบดันแปดฟุต สภาพเครื่องสมบูรณ์เลยครับ ดีเลยนะฮะเครื่องเกียร์ท้ายดีเลย นะครับวิ่งเงียบ นะครับเกียร์ เอฟ บี ครับผม นะครับ เป็นรุ่นสามนะฮะตัวนี้เป็นรุ่นสามเกียร์ เอฟ บี นะครับ นี่ครับผมหัวฉีดตัวเตี้ย ไอ ดี โตนะฮะ เป็นรถที่ เจ้าของดูแลรักษาดีอีกหนึ่งคันนะฮะ เอกสารทะเบียนพร้อมโอนครับ อย่างหน้านี่สภาพประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอบ สิบสองจุดสี่ ยี่สิบสี่ นะครับยางหลังประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สิบแปดจุดสี่สามศูนย์ ครับ ตัวรถสวยไม่มีแตกร้าวนะครับคันนี้ครับอุปกรณ์ติดรถจะเป็นด้านหน้า และผันเจ็ดของ ซี เอ็ม ที ครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวให้ช่างป้อมทดเทสงานให้ดู นะครับ พร้อมช่างป้อม ระบบเข้าออกสองเพลานี่ใช้ไฟฟ้าแบบเดิมๆนะครับปกตินะฮะ เครื่องนิ่มๆครับผมนะครับ ไฮดรอลิกดีเลยฮะไม่ต้องเร่งเครื่องขึ้นปื๊ดๆเลยนะครับผม นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจรถรุ่นนี้อยู่นะครับหรือคันนี้อยู่นะฮะ ก็เรามาชมรถเลยที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์นะฮะ นะครับผม เครื่องนี้สมบูรณ์เลยนะครับใช้งานได้เลยนะครับถ้าที่ซื้อไปอันนี้เราขายตามสภาพเดิมๆแบบนี้ครับ ห้าแสนสองหมื่นบาทครับส่งฟรีทั่วประเทศนะฮะ คันนี้เนื่องจากสถานที่ทดสอบของเราน้ำยังไม่แห้งนะฮะก็เลยดันได้เล็กๆน้อยๆนะครับ ดูกำลังของเครื่องยนต์นะครับ นะครับผมเครื่องดีเลยนะฮะนิ่มๆเลยครับฟรีนิ่มเลย ไปข้างบนเลยไปข้างบน ข้างบน
เหมือนอ่อนๆหน่อยครับ
พวงอะไรพวงอะไรเป็นไงเบาดีไหม
ก็พอได้หน่อย
พวงอะไรเบาดีนะครับผม อันนี้นะครับห้าแสนสองหมื่นบาทครับผมคันนี้นะฮะ ถ้าชอบถ้าสนใจก็ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดหกหกสี่ศูนย์นะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณสำหรับการกดติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ